โอเคสวัสดีครับพบกับ Butterfield 5นะครับภาคที่2องของแคมเปญชนเผ่านะฮะผมต้องไปโอ้โหต้องไปต้องไปต้องไปจัดการครับจัดการโอ้ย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 ไม่ตายไม่ตายโอ้ยม่พู้ทำรำเพลงไม่แตกครับไม่แตก โอ้ยไฟโอ้โหโอ้โอ้นี่คืออะไรหมอบโอเคเดี๋ยวไปเติมกระสุนก่อนครับเดี๋ยวเอาไปเติมกระสุนหน่อยโอ้พี่ไฟมานี่เรียบร้อยเลยครับเพื่อนเราแตกงงานพี่ไฟ Une traînée dans le ciel bleu. Ce pilote sera récompensé. Et nous, non. Mais on ne le sait pas encore. À ce moment-là, on avait juste envie de remercier cet inconnu et son courage. ดี๋ยวก่อนใจเย็นๆในน้องชายที่จุดได้แล้วนะครับอีดริสสกทำไมอะสกุลกเอสโกันเนีงยเราชนะแล้วเหรอมันไม่น่าจะใช่นะครับใช่เราชนะแล้ว ่นาดแล้วเหรอจริงเหรอผมว่าไม่น่าจะใช่อ่ะน่าจะโดนระเบิดอ่ะผมว่าไม่น่า p ะ s e r อ e t น่า r è r e tu es v i v a n ะ Peut-être qu'ils nous donneront une médaille de... <coughs> Mais il faudrait prendre ces canons pour recevoir une médaille. Mais on n'a pas de commandant. On ne peut pas avancer sans soutien. Tu en es sûr Idrissa tu es, moi, tu es comme moi, allons Allons les combattre J'ai une famille. Des enfants. Mais regardez-vous. On a déjà fait mieux que les meilleurs soldats français. Alors je vous pose la question, de quoi d'autre sommes-nous capables si on avance et si on neutralise ces canons Les livres d'histoire parleront de nous de la reconnaissance, du respect pour nous, pour nos enfants. Alors on va prendre ce poste et on va montrer à tous. Chai, qui nous sommes vraiment. Alors, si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 . Let's go, let's go. เห็นหัวหน้าเห็นศพทหารแล้วนึกกลัวนะฮะต่อเลยครับมีแยกไปทางซ้ายตัวหนึ่งทางขวาเป็นกลุ่มนะครับนี่ไงแล้วผมก็ออกมาทางซ้ายตัวเดียว On a été séparé des forces principales. Je suis parti les chercher de mon côté pour qu'on aille attaquer la batterie principale. Il doit bien y avoir quelqu'un en vie là. là.

แร้ครับโอ้โหแรกเก็บก่อนเฮ้ยข้างล่างก็โดนครับเฮ้ยยิงงไหนวะแร้ครับ เป็นคนจริงนี่ผมว่าไม่แน่ใจครับโอ้โหเล่นเป้าใหญ่ด้วยแปลกจริงแล้วครับาจริงข้างหน้า62เมตรนะครับเก็บของ h อ้โหจ t ทดีนะครับมีแงฟนะครับเพื่อนเราเหรอข้างหน้านู่นนะฮะลองส่องดูก่อนครับมีป้อมปืนมีคนทหารไปในหมด เพื่อนเราอ่ะอีหนึตัวสองขโมยขโม a กันฟุม่มป้าขึ้นตัวเอาไอ,อ้สัตว์ใน,นปืนนี่ไ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ này quá. bỏ lỡ những Cứ hấp dẫn เนี Ooh, go ่ยสำคัญสำคัญู่ไหนเสียงอยู่ตรงไหนวะแตกแตกซะโหระเบิดระเบิดไหมระเบิดไห เบิดไปเบิอดไป,ไปมอบกว่ามองมองในโดนเนี่ยอ้าวตายโดนตรงไหนวะอืมพาสนี้ตายโชว์ครับหนึ่งตัวเราไม่รู้มันมาทางไหนบ้างนะครับเข้ามา่เข้ามา่ลองมาด้านล่างดูครับ

they you know were. เอ้ยข้าลุโอ้ยข้าลุมอ่ข้าลุมข้าลุเข้าลุเข้าลุง ข้างบนนั่นแหละครับไปปิดข้างบนก่อนคุณ s ุปราศิลบารา e ฟ e ่ a ป้าที่ a r มา e ำให r เราต้องเสี โม่ๆนะครับตอนนี้เอาจริงนะฮะแล้วก็มาปิดมีอะไรบ้างอะปืนอะไรโอ้โหสไนเปอร์มีกี่ตัวครับ ตัวอยู่บนกางครับสองตัวอยู่ป้อมปืนผมว่ามีเยอะกว่านี้เอาสนาับปืนสองไอ้ตัวนี้ก่อนโอไม่ดูนี่โอ้ย แ่โแมนเกินมาขึ้นมาทีละคนขึ้นมาทีละคนขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาทีละคนเคยมีอ้อมวะมีอ้อมขึ้นมาทีละคนท่านแน่ท่านแน่มีไหมอีกไหมไม่ยอมแล้วนะครับไม่ยอมแล้ว

Nina Tant de vie perdue. Il doit pas y avoir beaucoup de survivants ici. Sautez hein. Hey, mob.

Tệ. Để... Cái ừ, cây, cái cây. Tệ quá. Hui Tệ quá. Yeah. Một nhau. แล้วไปต่อเลยครับรีจอยรีจอยจอยไปได้ไหมโอ้ร้อนมันเผาเลยมันเผาหมดเลยอะ่ะฮต้องบังคับให้เราไปทางนี้ฮะไปตามทาง

แตกไม่แตกไม่แตกไม่แตกลงกันลงกันแตกตัวหนึ่งแตกสองขึ้นไปไหนโอ้โห โดนลุกโดนลุกโดนลุกโอ้ยมันไม่มันไม่ได้หนักใจเลยว่ะฮะฮ้ยยี่ท้อยไงแล้วไม่มีระเบิดเอาดีๆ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  เฝ้าตรงๆแล้วค่อยเล็งนะครับหลักการง่ายๆฮะเฝ้าเอาเอาลงลงตรงๆแล้วค่อยเล็งนะฮะไม่ลงไม่ล,ง,มลงต้องไปเคี่ยวใกล้ๆเอาออกจา <หน yt> กนี้ไม่ได้ ระเบิดโอเคระเบิดมาโอ้อะไรวะฮะอะไรทำไม,มแตกไหมเนี่ยยังไม่แตกผมหมดมุกแล้วนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องปืนนี้แหละทำไมต้องไปทำลายที่ไหนละ่ะยิงงี้เหรอเดือดระเบิดก็หมดแล้วครับวิ่งคงละเปิดมา ใ,ใกล้ๆก,ก่อนครับระเบิดผมมีไหมเบิดมีอยู่หนึ่งสองสองอันพอไหมฮะฮะฮะเริ่มโมโมหแล้ว โมโหแล้วโมโหแล้วเย้แฝงเลยอันเดียวพอไหมอันเดียวไม่พอครับโอ้โหมีมันมีมันมามันมาไปขยงเลย Tidak! Tidak! Jangan! <tellan> Tolong aku! แล้วเราจะเอาไอ้นี่ที่ไหนล่ะมีไหมาฮ่าเฮ้ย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 ะ เริ่มแดงข้างหลังมีไหมข้างหลังก็มีโอ้โหขอบคุณมากเพื่อนทำลายตัวนี้ก่อนก็ปืนก็ปืนที่รักไม่ต้องระเบิดเลยโอ้โหแตกอุ้ยน่าแดงแตกเองแตกเองแตกดึกก็กระโดดก่อนโอ้โห เดือดเยโอ้โหโอ้โหโอ้อะไรกันนักกันหนาฮะด้านหน้าด้านหลังมันมันมาเรื่อยๆเลยวะโอ้โหออกไปไม่ได้ออกไปไม่ได้ออกไปไม่ได้อีกจะไม่เตะกัน

โอเคครับเดี๋ยวพาร์ทที่สองมุคอตัดพาร์ทเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่พาร์ทหน้าสวัสดีครับ